เพิ่นสิใช้รูปนี้นะครับ ครับ เวลาเพิ่นเว้าออกมา หรือเขียน ครับ สำหรับ รอสิบหรือ แอล สิบ รูปที่ผมไป ไปบูชามานำกันครับ รุดกรุงสยามครับ เวลาเพิ่นเว้าออกมา ครับเป็นเหรียญใหญ่ๆครับ ครับ นี่แหละครับ เวลาเพิ่นเว้าออกมาเพิ่นสิใช้รูปนี้ ครับ ย้ายสิบสองสิงหา แล้วทีนี้ว่า ล้อเก่าเฮาเนี่ยบ่ได้เกี่ยวให้ไปสู่จำปากเราตายไปแล้ว ล้อเก่าตายไป โลสลอยก็พากันแบ่ง แล้วมาไล่เมียน้อย ไล่ว่าเราบริสุทธิ์ส่ำใดอะนะ ให้ไป แล้วทีนี้เราไปมื้อนั้น เราไปเว้าหน้าทีวี ย้ายสิบสองสิงหา แต่งงานกันมา สี่ ห้าปี สี่ห้าปีบวกสิบเท่ากับสี่ร้อย ห้าสิบปี ลบศูนย์เท่ากับสี่สิบห้าปี เข้าใจไปนั่นล่ะ เมื่อนั้นเราออกทีวี